เธอสบายใจได้นะนัดบอร์ดเธออะล่มแน่นอน
สวยสวยสวย
เดี๋ยวนะ
เปล่าเปล่า เปล่า
เฮ้ย ขอโทษด้วยนะครับ คือพอดีว่าพี่ผมเพิ่งออกจากศรีธัญญามาครับ นี่ ไปเขียนเสื้อพี่เขาอย่างนั้นได้ไง ฮะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่นะ เห็นไหมแค่นี้ก็สวยแล้ว
สวยสวยคนสวยสวย
ขอโทษนะครับ ที่ผมมาสาย
คุณโต๊ดใช่ไหมคะฉันมีเวลาให้คุณแค่สิบนาทีนะคะพอดีฉันมีนัดบอร์ดต่ออะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสเปคฉันอะสูงมาก
ได้ครับ อืมอันนี้คุณยาหยีใช่ไหมครับ เป็นพนักงานใหม่บริษัทเราปลอมมาเดทกับคนอื่น แต่ดันเจอเจ้าของบริษัทตัวเอง
เดี๋ยวนะหรือว่าคุณคือท่านประธานโต๊ดเหรอคะ
คุณไม่ต้องตกใจไปหรอก เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้เงินเดือนคุณสองเท่า ให้คุณกลับบ้านกับผม คุณแค่แกล้งเป็นแฟนผมอะ
ฮะ
เพื่อชนะใจพี่สาวของผม
ท่านประธานเรารีบออกไปกันเถอะ
เดี๋ยวผมอะจะพาคุณไปที่ที่หนึ่งก่อน พอจะช่วยไหวไหมครับ
ได้ค่ะ จะพยายามนะคะ
อืม แต่ว่าเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างนะ
คุณผู้ชายไม่ต้องห่วงนะคะ ที่ร้านเรามีช่างแต่งหน้าค่ะ
ฝากดูแลด้วยนะครับ
หน้าฉันโทรมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
พอจะแต่งให้ฉันหายโทรมได้บ้างไหมคะ
ก็มีนะคะแต่ว่าคุณลูกค้าจะจ่ายไหวเหรอคะ
เออคือว่า
ไม่มีจะจ่ายใช่ไหม
เรื่องเงินเหรอครับ เดี๋ยวผมจ่ายเองครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวจะดูแลต่อให้อย่างดีเลยนะคะ
งั้นผมฝากดูแลเขาด้วยนะครับ
เออพอดีหนูซื้อของมาฝากพี่ด้วยค่ะ
ตั้งใจทำนะคุณ
อ๋อพี่กลับมาแล้วเหรอคะ
ทำกับข้าวอ่ะเขาไม่ใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้หรอกนะ
อ๋อเหรอคะ
ทานเยอะๆนะคะ อันเนี้ยของชอบของโต๊ดเลย
ไม่ต้องทำก็ได้ ผมให้เงินเดือนคุณสองเท่าอ่ะ คุณแค่แสดงละครก็พอละ ไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้หรอก
yeeyee เรารู้จักกันมาหนึ่งวันแล้วนะ ไอ้นั่นก็ทำไม่ได้ ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ สรุปทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยฮะ
พอได้แล้วพี่ ผมทำได้ก็พอแล้วอ่ะ เขาไม่ต้องทำหรอก มีเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมทำเอง
นี่กล้าขึ้นเสียงกับคนในครอบครัวเพราะผู้หญิงคนนี้นี่เหรอ
แต่ผู้หญิงคนเนี้ยจะเป็นคนในครอบครัวเราในอนาคตนะพี่ ผมชอบเขาอ่ะ
อืม
โอ๊ย ฮัลโหล แผนของเราอะสำเร็จแล้วนะ
แผน
คุณแค่แกล้งเป็นแฟนผมอ่ะ
ฮะ
เข้าแผนเราแล้ว